เฮ็ดหยังเฒ่า เฮ็ดหยัง เจ้าคือตอกง่ายแท้ ฮะ ตอกไปนำกันเลยติ เจ้าก็เอาทางหนึ่งเสียง เอา เฮาก็เบิ่งนี่กัน มันก็บ่เป็นหยังดอก เออ อันง่าย อันยาก อันง่าย เอาจักหลุมแล้วนะ อันนั้นมันนี่ดอก ผ้ายางมันหื้อ มันก็เลยตาย ที่จริง